สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำโรตารี่ซันนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปดห้า เมตรนะครับ ใช้กับรถ สี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไป อ่า ขนาดรถที่แนะนำครับคือ สี่สิบห้า แรงม้า สลักจะมีให้สองแบบนะครับ เหมือนกันครับด้านล่าง เราก็สามารถปรับได้ เหมือนกันครับสองข้างครับ สามารถปรับได้ สลักมีให้ ตัวนี้ปรับได้ครับ ไม้มีดใหญ่ครับ หนาเจ็ดมิล ระยะห่าง สี่สิบสี่มิลครับ ตัวล็อกตัวนี้จะเป็น น็อตกันคาย เนี่ยครับ สกีสามารถปรับได้สามระดับ แล้วก็มีสองชั้นครับ เหล็กหนาทนทานครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ฝาหลังทนทานครับ หนาครับ ใช้เหล็กหนา อันนี้สามารถปรับได้ครับ หลายระดับ มีบริการจัดส่งครับ กับซันนี่สาขาขอนแก่น อยู่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ใครสนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ครับ หรือไม่ก็ สั่งซื้อได้ทาง YouTube Facebook หรือช่องทางอื่นๆครับ เพราะว่า ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือ ส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตรครับ ตัวนี้เราจะเติมน้ำมันให้ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองกรองอากาศ อ่า ไม่ใช่แค่หัวจุกธรรมดานะครับ เติมน้ำมันตรงนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นกรองอากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นกรองอากาศเหมือนกันครับ ตัวนี้เติมน้ำมันสี่ลิตรนะครับ ก็คือก่อนใช้งานทุกครั้งตามเครื่องมือปกติครับ ต้องเช็ค เช็คความพร้อม อันนี้ก็เหมือนกันครับ หนึ่งจุดแปดห้า ตัวนี้ราคา ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ
เหมือนกันนี่เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย เหมือนอันนี้ก็เหมือนอันนี้ก็เหมือน
ตอนนี้ของ หน้าร้านเราเหลือแค่สองตัวนะครับ กำลังสั่งเข้ามาอีก
แค่ในบ้านก็คง
ใครสนใจก็ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
ใช่ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม ไปคลิปหน้าเรามีอะไรเด็ดๆใหม่ๆเดี๋ยวมานำเสนอให้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ไปไหน
โอ้ยบักนาวเอ้ย
ขับได้